งานลือครับงานลือ
น่าจะได้เลยมั้ง เงินได้เลย
อ่า งานลืองานแก่ครับผม ได้มันบักคักมันก็แก้
นี่มันขาดอะไรเลยอันนี้นะมันจะใช่มันจะขั้นตรง
ดึงทั้งไตเบิ้ลดึงทั้งไตคือเก่า
ไหลไปแล้ว กล้องไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมันตัวนี้เลยนี่เอาดึงมา โอ้ยมันหัวมาก
นี่นี่นี่ คลายคลายน็อตไอ้ คลายน็อตตัวที่ไอ้ตัวที่สามนะก่อนเออมันมันมันยังหนีบไปอยู่
อ่ะข้างเอาตัวนี้นะ
ตัวตัวที่สามไอ้ทัดทัดจากเจ้าเหยียบมาตัวหนึ่งอ่ะอ่า ยังหนีบอยู่ อืม หรืออย่างเดียวครับเมื่อนี้ครับ สนิมแดงเถือกเลยครับ อืมนี่ครับ ที่ไหนมีรั่วที่นั่นมีโลดครับผม จริงไหม ผู้ชายสายดง สนิมแดงเล่นมา อืม อืม
เอาคืนอยู่นะย้ำงัดแทนขึ้นเลย เออ มันติดอย่าง
<laughs>
เพราะมันมันเขาคิดว่ามันน่าจะใช้สกรูบิดอยู่นี่มันยิ่งกว่าแล้วมันมันไม่พอดีมันไม่ดูด
อืม เออ
เพราะสกรูมันน่าจะยาวกว่านี้มันน่าจะไม่ดูดมันตั้งตัวจะดูด
เดี๋ยว มันยาว
อันนี้มัน ใส่สกรูดำเนาะ
แมนมันต้องเป็นตะปูเดียวของมัน
เออ เออคักขนาด
แม่นครับมันเป็นตัวยิงใหม่เลย
ผู้รับเหมา
ระเบิดใหม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นเขาจะยิ่งฟ้าแหละ
สกรูดำนี่นั่นเนาะ เด็กหน่อยเขายิงหรอกสกรูดำ <laughs> เด็กหน่อยยิงตู้ลำโพง โอ้ยครับ หลังคา จะเข้ เดิมเขาทำไว้สวยงามมากครับผม อือหือ งามอีหลี งามจนเบิ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย นะครับสิพาเบิ่งรอยรั่วครับผม อ่าสนิมแดงเถือกเลยครับ อ่า แบบนี้คือไม่ผ่านครับผมน้ำขัง
สอดแบบ
น้ำขังทำให้สนิม เดี๋ยว สนิมนานๆเข้าบ้านก็จะพังลงมาใส่หัวแล้วครับ แบบนี้ อันตรายครับ Danger <laughs> กันฝรั่งก็ได้
มัน
อันตรายไม่ผ่าน ไม่มาตรฐานครับวาง วางจันทันก็ระยะห่างก็ไม่ได้ครับ ไม่ได้มาตรฐาน จันทันเขาวาง กระเบื้องซีแพคนี่ สูงสุดเมตรหนึ่ง มาตรฐานกับแปดสิบเก้าสิบเซนครับผม อันนี้ล่อสัก
เอฟยี่ที่หนึ่ง
เมตรยี่เมตรสามสิบเลยครับ อืม แปรก็แปรกับมาในอย่างบาง นี่ฮะ นะฮะ โอ้ยดูไม่ได้เลย นี่ฮะผู้รับเหมา จะรีบรวยไปไหน เอาของถูกมาใส่ให้ลูกบ้านเนี่ยเนาะ
ข้าว
อืม ซื้อของดีของแพงมาใส่ให้เขาเลยไปหยังกันบ่ เฮ็ดให้เขาดีๆเลยไปหยังกันบ่
เพราะว่าผู้รับเหมาน่าจะราคาสูงนะเพราะว่าเจ้าของบ้านน่าจะไม่รู้เรื่อง
อืม อืม อีกอย่าง ผู้ควบคุมกะสิบ่มีนะ บ่มีผู้ควบคุมผู้ควบคุมงาน
แบบนี้น่าจะซื้อแพงในแบบบ้านแต่ว่ามัน
อืม งาน
โครงสร้างนะแบบตามแบบเป๊ะแต่ว่า
จริงแบบแบบบ้าน
มันมีอ c เซสซอรี่เพิ่มเติมได้
แบบบ้านน่ะสวยเนาะแบบบ้านสวยสวยงามเลย
ได้ แต่อ c เซสซอรี่นั่นนี่นะรับกัน
แต่ว่า อืม นี่มีอ c เซสซอรี่ด้วยอืมไม่ธรรมดาด้วยเนี่ย
ได้ยินเขาเจ้าว่ามาได้
ผู้ชายสายดง
ได้ยินเพิ่นพาเราผมก็บอกน้ำเพิ่นครับบนรู้มันแปลว่าอย่างเงินนะ
<laughs>
ของเล็กๆน้อยๆนะ
เอา เอาอีกเอาอีกหัวหนึ่งบนเบิ้ล
นะครับ
เอาครอบตัวนั้นออกเมดกะ พอแล้วมื่อนี่ น่าจะห้าโมงแล้ว โอ้สุดยอดเลย คัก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  โอ้เขาทำได้ดีจริงๆเลยดูครับ ขอบสันกับบ่ได้ท่อกันเลย ความห่างกระเบื้องทั้งสองแผ่นเนี่ยก็ไม่ได้ครับไม่ได้แบบนี้ไม่ผ่าน ไม่ผ่านเลย
ตอนนั้นป้าแป้งผมเขาบอกป้าแป้ง
ผ่านได้ยังไงแบบนี้ ตังก็เบิกไปแล้ว เออ แต่งานมัน ไม่ได้ เจ้าของบ้านทำไงก็ ก็เศร้าสิครับงานนี้ นะฮะ ท่านฮะดูหัวจันทันครับ หัวจันทันประสานกันโอ้สวยงามมากเลย สุดยอดเนาะ ช่างเหล็กเนาะ
ก็ได้อยู่ครับ
ได้เหรอแบบนี้
เขาก็เขาทำได้
แบบนี้มันได้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ
ก็ ก็ได้อยู่นะ
โอ้ย ตายแล้ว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  แบบนี้ มันไม่ได้ผมว่าเนี่ย มันไม่ได้แบบนี้นะ ดู เนื้อที่ยึดเหนี่ยวกันก็ไม่มี
ตัว
เออ
ตัวนั้นแหละว่าตัวมันนี่แบบเย็ดเขาอยาก
เออ นี่ก็ใส่ล้างน้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ล้างน้ำเรียบร้อย เหลือก็ปรับแต่งขอบแซ่ แซ่แซ่ให้ชิดกันนิดนึง ว่าอันเก่าเขา อย่าไปห่างเกินไปครับพี่น้อง ห่าง ห่างเกินไปก็ โอกาสหัวโอกาสซึมก็มีหลาย อ่าที่ซึมนะครับสนิมแดงเถือกเลยที่น้ำซึมลงไป นะฮะ สนิม <coughs> สุดยอดเลย แม่แก้ไขความห่าง จากโดยรอบครับผม อ่า นะครับเป็นไงครับ ขอบสันต้องเป็นแบบนี้ นี่ครับ มา อ่า ขอบสันต้องปูแบบนี้ครับ มามียาง มียางแบบนี้ นะ ยางแบบนี้ ค่อยๆครอบ งมอีกที่ นี่คือยางกันน้ำกันฝน นี่คือยางกันฝนเด้อ กันฝน นี่ เราจะใส่แบบนี้ ใส่มาแบบนี้ เห็นบ่ มา ก็จะใส่แล้ว ใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่เห็นบ่ จะใส่แบบนี้ ก็จะซอยกันน้ำ กันน้ำเขากันน้ำซึมเขา พอน้ำซึมเขาปั๊บ ก็จะไหลออกแบบนี้ อ่า ยาง ยางบ่พอสิได้ไปซื้อยางอีกนี่เห็นบ่ ยางสุดแค่นี้ ยางสุดแค่นี้ สิได้ซื้อมาอีกม้วนหนึ่งพุ่นละ เห็นบ่ อ่าได้มาสุดแค่นี้ยาง แค่นี้ เดี๋ยวไป ซื้อยางกับ เอ่อ ซื้อกระเบื้องอีกกระเบื้องบ่พอ เห็นบ่ บ่แถบนี้ แถบนี้เปลี่ยนใหม่เห็นบ่ กระเบื้องใหม่มันจะเป็นแถบแถบนี้ทั้งทั้งแถบนะกระเบื้องใหม่ นี่ก็จะใหม่ อ่ากับแถบบน แถบบน อ่าแถบบนนี่ใหม่หมดเลยเห็นบ่ กระเบื้องใหม่อันนี้เก่า กระเบื้องแถวเก่า อ่าแถวบนเนี่ยจะเป็นอันใหม่หมด อันใหม่หมดเลยแถวนี้ อ่า อ่า นี่ก็ยังมาแล้ว ยังมาแล้วยังซ่อมซ่อมมันมันแตก โอ้ยมันแตกหลายแจ็คกี้เอ้ยกระเบื้องมันกรอบมัน มันผุมันเก่า เนี่ย แตกหลาย เดี๋ยว กระเบื้องมาพ่อแล้วกำลังไปซื้อมาอีก เห็นละ แตกมันกรอบมัน มันเพาะ มันโดนเนาะ <laughs> อันนี้ก็จ่อห้วยสร้างไฟเพิ่น ให้มีอากาศหายใจโอ้สร้างไฟเป็นไดเนาะ
สบายดี
เห็นหงบ่
นี่เกียร์ใจเรื่องเรื่องนี่เด้อตัวนึงเขาขึ้นมาตัดเนี่ย
ได้เลย หันใจออกอยู่บ่
ฮะ
หันใจออกอยู่บ่
โอ้ยพอได้อยู่มีพัดลมอยู่
<laughs> ก็เบาขึ้นมาพัดลมตัวใหญ่นั่น
ว่ามีหมองตั้งมันตั้งยากฝ้าเขาอย่ามันรู้
บ่ โอ้
ฝ้าผู้ยังอยู่
<laughs> เออ ทางนี้ทางนี้แล้วแล้ว ทางนี้แล้วแล้วก็ จะมี เห็นบ่ ล้างน้ำใหม่ ล้างใหม่ก็จะมี ก็จะเหลือพวกซ่อม ซ่อมอันที่มันแตก อันที่มันแตกก็จะได้ละ ไล่เปลี่ยนออกว่าใส่ไปแล้วใส่ไปเสร็จแล้วละมันก็ เหยียบขึ้นเหยียบลงมันกรอบมันก็แตก ก็ได้เปลี่ยนใหม่ โครงหลังคา โครงทั้งโครงหลังคาเหล็กมันน้อย มันก็เลยเหล็กมันเขยื้อนได้เอ๊ะก็จะไล่เปลี่ยน ตัวที่มันแตกใส่แล้วใส่แล้วมันแตกนะก็จะได้ไล่เปลี่ยนเนี่ย เนี่ย เนี่ย ใส่เข้าไปแล้วมัน มันแตกไล่เปลี่ยนทุกอันละ อ่า นี่เด้อแจ็คกี้เด้อ ใส่ครอบเข้าไป ใส่ครอบเข้าไปเสร็จแล้ว อ่านบ่ ใส่ครอบ ทางด้านขวาใส่เสร็จแล้ว อ่า ล้างน้ำเสร็จแล้ว ตัวนี้ครอบเข้าไป ครอบเสร็จแล้ว ก็เหลือแต่เก็บรายละเอียดคือ เก็บปูน ผสมปูนขึ้นมาอุด มาอุดหัว อ่า ทางนี้ อ่า ทางนี้ก็ใส่ครอบ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ที่เปิดไว้นี่คือเปิด เปิดให้แสงสว่างให้ช่างไฟ ให้ให้ช่างไฟเพิ่น มีแสงสว่างทางใต้อะนะ เพราะว่าคันบ่เปิดมันมืด เพราะว่าเพิ่น ซ่อมไฟอยู่ทางใต้ เพิ่นซ่อมไฟแล้วก็จั่งสิเอาเข้าใหม่ ก็ตัวนี้ที่เหลือก็ ที่เหลือทันได้ใส่เพราะว่าครอบครอบหมด ครอบหมด ครอบหมดเลยยังบ่ได้ใส่ ว่าครอบหมด ครอบซื้อมายี่สิบโตบ่พอ อ่าสิได้ซื้อมาอีกใหม่ ซื้ออีกใหม่ประมาณ สี่สิบเอาซื้อมาเพื่อสี่ห้าสิบโตพุ่นล่ะ จะได้ซื้อมาเพื่อสี่ห้าสิบโตเพราะว่า ว่าคันเรารื้อออกมันสิมีแตกนำเด้อแจ็คกี้ มันสิมีแตกไปนำ อันนี้ทันได้รื้อ อันนี้ทันได้รื้อเด้อฝั่งนี้ทันได้รื้อเห็นบ่ขยะเต็ม อ่าทางนี้ทันได้รื้อเพราะว่าเป็นหยังคือทันได้รื้อที่เพราะว่า ต้องทากระเบื้องอะนะ ต้องรอกระเบื้องก่อนนี่นี่กระเบื้อง กระเบื้องมันบ่พอตอนนี้ มาหน้าหน้าซื้อมาร้อยแผ่น ร้อยแผ่นหั่นหมดไปแล้ว หมดไปแล้วร้อยแผ่น ก็ รอ รอสั่งมาอีกเพราะว่ามันมันต้องสั่ง เพราะว่าต้องสั่งอีกสามสี่มื้ออย่างโดนอาทิตย์หนึ่งก็ว่าก็เลยต้องรอรอก่อน รอกระเบื้องรอกระเบื้องมารอขอบมาก็จั่งสิมารื้อรื้อ รื้อตัวนี้ รื้อตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้สองสองราง หนึ่งรางสองราง สามรางสามรางทางหลัง อ่า รางทางหลังนี่ทันได้รื้อ อ่าทางนี้ ทางนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วอันที่อันที่เปิดไว้นี่คือคือกันคือเปิดแสงสว่างให้สร้างไฟ เป็นเปิดขยับกระเบื้องขึ้นให้ให้มีแสงลอดเข้าไปนะเพราะว่าทางใต้เป็นมืด <coughs> นะ ขอบแล้วก็จะสวย อันนี้ขอบไม้ด้วยเนี่ย ขอบไม้ทั้งหมดด้วยเนี่ย ขอบไม้ทั้งหมดด้วยเนี่ยฟังเนี่ย ขอบไม้ทั้งหมดเลย ทั้งหมดยี่สิบตัวขอบไม้ใส่เลย ขอบ อัน อันใดอันอันใดอันเก่าใส่ได้น่าก็จะใส่ให้นะถ้าอันใดมันแตกมันร้าวน่าก็จะบ่ใส่นะ
กิโลละยี่สิบห้าบาท
อ่าทางนี้
กิโลเพียงหนึ่งร้อยบาท
ทางนี้ก็ต้องได้เก็บ
คนละครึ่งกับนี่นะครับเด้อเราชนะก็ได้ครับ
<coughs> นะ แล้วก็ทางนั้นสามล้างแมันบ่
โอกาสจะใส่ได้นะครับเด้อ
แต่ทางนี้สองล้างนี่ท่านได้รื้อฝั่งนี้
หอมแดงกระเทียมมะขามหวานมาแล้ว
ยังรื้อฝั่งนี้
เจ้าเลยครับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาอยู่ด้านหน้าด้านในรถไฟบ่ฮอดจอด
กระเบื้องมาพุ่นละจังสิเข้ามารื้อให้ไหม ช่วงนี้น่าก็
ไปยกมือดักกวักมือเรียกกันได้
อาจสิหยุดงานไว้ส่ำนี้ก่อนเพราะว่า
พริกแกงหอมแดงกระเทียมมะขามหวานมาแล้วครับ
มันขัดรื้อไปกระเบื้องบ่มามันก็
พริกแกงหอมแดงกระเทียมมาแล้วครับ
มันก็คือเก่านะเพราะว่าเรารื้อ
แกงหอมแดงกระเทียมมะขามหวานนะครับเด้อ
เรารื้อแล้ว เราเอา เราแก้รางแก้หยัง
ยี่สิบห้าบาท
แก้หยับสันกระเบื้องเข้าไปแล้วเรา
กิโลเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับ
เรารื้อปุ๊บเราใส่
คนละครึ่งกับพี่นะครับ
ใส่มื้อนั้นเลยนะ
ก็ได้ครับ
คันบ่ใส่ก็เราก็ย้านฝนย้านหยังหั้นนะ
เออ
อันนี้เราต้องเลยรอกระเบื้องมาทีเดียวก็จั่งรื้อ
แกงหอมแดงกระเทียมมะขามหวานมาแล้วครับ
ว่ารื้อแล้ว
เจ้าเลยครับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาอยู่ด้านหน้าด้านในรถไฟพอจอดมาถึงก็ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้
ก็ใส่เข้ามามื้อเดียวให้มันแล้วนะ ว่าย้านฝน <coughs> ฝนก็ยัง ยังมีอยู่ช่วงนี้ก็ได้
พริกแกงหอมแดงกระเทียมมะขามหวานมาแล้วครับ
เห็นบ่ ทางนี้ใส่แล้วก็สิงามแบบนี้ล่ะ
พริกแกงหอมแดงกระเทียมมาแล้วครับ
ก็เหลือเก็บ เก็บรายละเอียดเอาปูนมายัด
พริกแกงหอมแดงกระเทียมมะขามหวานนะครับเด้อหอมแดงกิโลละยี่สิบห้าบาทห้ากิโลเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับหอมแดง
ผสมปูนมายัดใส่ อ่าเนาะ อ่าใส่แล้วก็โอ้สวยงาม
คนละครึ่งกับพี่นะครับเด้อเล่าชนะก็ได้ครับ
รับประกัน ทางหัวบาดนี้อ้าวโอเค
หอมแดงร่วมโครงการก็ใส่ได้นะครับเด้อ